อ่า อันนี้ Almera ปีเลยนะครับ ปีหนึ่งสี่หนึ่งห้า อันนี้เราจะฟัดชิ่งน้ำมันเกียร์นะฮะ อ่า เบื้องต้นเราก็ต้องถอด oil น้ำมันเกียร์ oil น้ำมัน oil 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 น้ำมันเกียร์ตัวนี้ออกก่อนนะครับ อ่า แต่ว่าแค่แกะออกมานะครับ ดูสภาพ น้ำมันเกียร์ครับ นะคันนี้ อายุงานที่ ห้าปีแล้วนะฮะ ยังไม่เคยฟัดชิ่งเลยสักครั้งนะ แสนโลพอดีนะคันนี้ เดี๋ยวเราจะฟัดชิ่งให้นะครับ อันนี้เรา ฟัดชิ่ง รถ Almera นะ Nissan Almera นะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะ ต่อหัวอะแดปเตอร์เข้าไปแล้วนะครับ สำหรับน้ำมันเกียร์เขานะ เวลาฟัดชิ่งก็ต้องเป็นเกียร์ ซี วี ที เหมือนกันนะครับ เราต้องใช้น้ำมันเกียร์ ซี วี ที ถ้าเราใช้อย่างอื่น ก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับรถยนต์นะครับ เป็น เอ ที เอฟ ก็ไม่ควรแนะนำให้ใช้นะ เวลาฟัดชิ่งก็ต้องเป็นเกียร์ ซี วี ที เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นคำแนะนำนะครับผม เอาสตาร์ทเลย สตาร์ทเลยครับ โอ้แรงดันสูงนะคันนี้เนาะ นี่ทำการฟัดชิ่งน้ำมันเกียร์ ซี วี ที นะครับ เป็นรถ เกียร์ ซี วี ที นะดูสภาพสีน้ำมันเขานะ แต่ว่าสกปรกมากนะ ชัดเจนนะครับ นะ สภาพสีน้ำมัน นะดำมากนะให้ดูจะๆเลยนะคันนี้ Nissan Almera นะ สกปรกมากนะครับนี่เรากำลังปล่อยทิ้งอยู่นะครับ สีน้ำมันใหม่นะที่เราดันขึ้นไปนะชัดเจนนะครับผม นะ แล้วเราค่อยๆเติมเข้าไปนะครับ อ่าอันนี้เป็นสภาพ กรองเกียร์ Almera คันนี้นะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะ ต้องเปลี่ยนกรองทุกครั้งนะครับ หลังปัดชิ่งนะครับ ก็ต้องถอดตรงนี้ออกมานะ อ่าอยู่ตรงท้ายเกียร์เนี่ยนะครับเป็น ที่ใส่กรองของรถรุ่นนี้นะครับ อพอเราเปิดอ่างลงมานะครับ ก็จะมีกรองอีกตัวหนึ่ง จะมีกรองอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้เราก็จะ นำลงมาทำความสะอาดนะฮะ อ่าประมาณนี้นะฮะ นี่นะ กรองตัวนี้เป็นกรอง เหล็กเป็นผ้าเป็นผ้าเหล็กไหมหรือเป็นอ่าเป็นเหล็กครับ ก็ตัวนี้ทำความสะอาดได้นะครับ นี่นะหลังจากเราฟัดชิ่ง ที่น้ำมันลงมาท้องอ่างนะครับ จะเห็น ถึงคราบความสกปรกนะฮะ อันนี้ชัดเจนนะอันนี้แค่ แสนกิโลนะคันนี้วิ่งที่หนึ่งแสนกิโลนะ เนี่ยดูนะชัดเจนนะ ทำความสะอาดมั่ง เนี่ยเป็นแม่เหล็ก ดูดคราบโคลน คราบ โลหะต่างๆที่หลุดออกมานะ ดำมากนะเราก็จะทำความสะอาด นะครับ ชัดเจนนะ ใครไม่ฟัดชิ่งเกียร์ไม่รู้นะครับอันนี้ ชัดเจนเลย ฟัดชิ่งเกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ ตามระยะนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งาน เกียร์รถของท่านได้นะชัดเจนฮะ อ่านี่ฮะเป็นกรองตัวที่สองนะที่อยู่ภายในห้องเกียร์นะ อ่าตรงนี้เป็นตัวกรองสกปรกอีกทีนึงก่อนจะเข้าไปในวาล์วบอดี้นะครับอ่านี่เราล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะ กิฟเลยนะ สำหรับอ่าง แทงน้ำมันเกียร์นะเราก็ ล้างใหม่แล้วนะ เห็นไหมตัวนี้เป็นแม่เหล็กดูดสิ่งสกปรกนะวางตามตำแหน่งเขานะ ก่อนประกอบเข้าไปนะครับ สาเหตุที่น้ำมันเกียร์มันดำได้คือมันผ่านความร้อนแล้วครับ พอผ่านความร้อน เจอความเย็นกลายเป็นน้ำนะครับ พอเย็นก็จะกลายตกตะกันกลายเป็นน้ำหยดลงมา ใช้งานนานๆไปก็เสื่อมสภาพนะครับ ประมาณนี้นะครับผม